ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่การนำเสนอวิชาปัญหาพิเศษ ในหัวข้อเรื่อง เครื่องเล็มหญ้าโดยใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนใบมีดตัด
ไม้ประตูแจกันดินทรายต้นไม้
จัดทำโดยนายเกียรติศักดิ์ ศรีแก้ว
ใหญ่
นักศึกษาคม.เครื่องกล
แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ขอบรั้วและริมทางเดินต้นหญ้าอยู่ในสนาม บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ เพราะเธอคือที่พักพิง คือทุกสิ่งที่มีความหมายเมื่อเธออยู่เคียงชิดใกล้ เรื่องร้ายใดๆไม่เกรงแม้ข้างนอก จะต้องเจอ กับเรื่องราวที่ใครข่มเหงแต่ฉันเองไม่คิด กลัว จากพื้นดินชนเพดานนั้นมีความหวานอยู่ เพราะรู้ว่าฉันมีเธอคอยเป็นที่พักใจ ที่รอคอยฉันจริงๆ เป็นหลักพึ่งพิงสุดท้าย จะล้มตัวลงเอนกายที่บ้านของฉัน ไม่ว่าวันเวลา จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปเท่าไร ฉันยังคงมีแต่เธอ